You got an itch there?
วันนี้มาเล่นกับน้องม้านะคะ น้องม้าน่ารักจังเลยค่ะ ไม่กลัวคนเลย มาทักทายด้วยสวัสดีค่ะ น้องม้าน่ารักจังเลย โอ้ นี่ขนก็ยาวยาว ขนยาวมากเลย ขนสีแดง ลำตัวก็สีแดง ขนก็สีแดง ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย โอ้ย มาให้จับด้วย ไม่กลัวคนเลย ดูหางก็ยาว หางก็ยาว หางขนก็สวย สีสวยด้วย แมทกันเลยกับสีตัว สีลำตัว มาเดินโชว์หลายรอบแล้วเนี่ย หิวหรือเปล่าเนี่ย ขนสีแดงสวยมากเลย อุ้ย เชื่องจังเลย น่าจะเป็นม้าตัวเมียนะคะเนี่ย ม้าตัวเมียตัวโตมากเลย น่าจะหลายร้อยโลนะเนี่ย ฮัลโหล โอ้ย อยากคุยด้วยเหรอคะ จะคุยว่าอะไรคะ How are you? โอ้ย ดูสิ มุดรั้วออกมา โอ้ย น่าสงสารเนาะ คงจะหิวละมั้งเนี่ย ตัวโตโต วันนี้มาเป็นเด็กเลี้ยงม้าหนึ่งวันค่ะ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มข้าวโพด ฟาร์มข้าวโพด ฟาร์มฟักทองนะคะ ก็เด็กๆก็มาดูม้ากันนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ big size มากๆเลย ก็ไม่กลัวคนเลยนะ เขาก็มาใกล้มาทักมาทาย สีแดงสวยมากๆเลยนะคะ สีแดงสวยเลย นะเด็กๆชอบใหญ่เลย Big horse. <laughs> ไม่กลัวคนเลยเนาะ น่ารักจังเลยเนี่ย So cute. โอ้ โอ้ โอ้ทักทายทุกคนเลย น่ารักมาก ๆ เลยลูก ทักทายทุกคนเลยอุ้ย ดูสิมาให้จับอุ้ย <laughs> มาให้จับด้วย โอ้ย <laughs>